นี่ครับเบื้องหลังเวลาจะออกกองแต่ละครั้งครับ นี่ เต็มเลย ประกอบไปด้วยกระเป๋ากล้องกระเป๋าเดินทาง กระเป๋ากล้องขาตั้งกล้องนี่แล้วก็อุปกรณ์ถ่ายทำอยู่ในนี้ วันนี้ก็ เตรียมตัวที่จะพร้อมลุย ไปถ่ายรายการกันแล้ว โดยรถคันนี้ ครับแล้วก็ตอนนี้ตากล้องเรากำลังเอากล้องออกมาครับ เอากล้องมาทำไม
เอามาถ่ายระหว่างทาง
ว่า ระหว่างทางยังต้องมีถ่าย แบบต่อเนื่องกันไปครับถ่ายการเดินทางถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่า ถ่ายอะไรกันบ้าง ตากล้องเราครับ กำลังเก็บภาพระหว่างทางครับ ตากล้องกำลังส่วนอีกคนกำลังทำอะไรไม่รู้ครับ <laughs> นี่ครับสาเหตุที่ไม่ได้เก็บกล้องครับ เห็นไหมครับ มีคนหนึ่งหลบอะไรเหลือเยอะแยะมากมาย <laughs> ไม่รู้หลบทำไม วันนี้ครับเตรียมตัวออกถ่ายครับ เตรียมกล้องครับ นี่เตรียมอุปกรณ์ส่วนตัวครับ ตากล้องเราครับ ทำไรอ่ะ
แต่งตัวครับ
เฮ้ยนี่ไปถ่ายหรือว่าจะไปปล้นครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ถ่ายใช่ไหมครับ อันนี้ produce ครับ เฮ้ย produce ทำไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
เปล่าค้นใหญ่เลยครับตอนนี้ค้นใหญ่ครับ คือมันไม่ได้ค้นกล้องครับมันค้นลูกอมครับ มาครับนี่ครับนี่ครับเจ๊เราครับเจ๊เรา
ผมรู้แล้วพี่ออมมาคำว่านี่หน้ามาจากไหนออมต้องดูพวกนี้เยอะ เมื่อกี้เขานมมาจากไหน
นี่เตรีย มกล้องเสร็จแล้วครับรอ
นมนี่
คือมาตั้งนานยังไม่ได้ถ่ายเบื้องหลังตัวเองเลย ตอนนี้เราอยู่ในรายการสมุดโน้ตครับตอนนี้กำลังเปลี่ยนเทปกันอยู่ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเทปกันอยู่แล้วก็มีตากล้องมีโปรดิวเซอร์เป็นตากล้องด้วยนี่คนเก็บเทป นะคนเก็บเทปนะครับแล้วก็ตอนนี้เราถ่ายช่วงเนื้อไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราจากเนื้อข้างหลังใครอะข้างหลังใคร ข้างหลังใคร ข้างหลังใคร
เด็กแถวบ้านมาเล่น
เราเด็กบ้าน
เด็กแถวนี้มาเล่น
ครับแล้วก็ตอนนี้ตากล้องเราอยู่นี่ครับ
งอแงอยากถ่าย
ตากล้องเราอยู่นี่ ตากล้องกำลังจดจ่ออยู่ครับ ลอดช่อง อยู่กับพี่เขาอยู่ เป็นไงตากล้องอย่าเครียดดิ เครียดจังเลย เฮ้ย ครับก็เป็นเบื้องหลังมาดูเบื้องหลังวันนี้ก็ดู นี่เป็นขั้นตอนของการถ่ายทำจริงๆจังๆเลยครับ สดๆร้อนๆเลยครับ ตอนนี้ก็จบทริปที่ ตาลเดี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปที่ตำบล หล่มเก่าครับ วันนี้หลังจากถ่ายขนมหวานเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายเบื้องหลังในการไปหล่มเก่าให้ดูว่าหล่มเก่ามีอะไรบ้างครับ จบคลิปเบื้องหลังของหล่มสักตำบลตาลเดี่ยวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ